สองลูกสาวคนเล็กสุดเซ็กซี่ของเจ้าพ่อแอปเปิล สตีฟ จ็อบส์ อีฟ จ็อบส์ครับเป็นลูกสาวคนเล็ก หรือลูกสาวคนที่สามของสตีฟ จ็อบส์ เจ้าพ่อไอทีผู้ล่วงลับ อดีตเจ้าของบริษัท Apple ต่อจากเอรินและลีส หญิงสาวคนนี้ครับเกิดวันที่ หก พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ปัจจุบันครับเธออายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นคนที่รับมือกับพ่อเธอได้อย่างดีที่สุด หลายครั้งที่สตีฟ จ็อบส์นะครับมีนิสัยเจ้าอารมณ์หัวเสียใส่คนอื่นๆ ก็มีแต่อีฟนี่แหละที่สามารถห้ามปรามพ่อได้อยู่หมัด สตีฟเคยให้สัมภาษณ์ว่าจริงๆแล้ว เขากับลูกๆนั้นไม่ค่อยมีความสนิทสนมกันเท่าไหร่ ในบรรดาลูกๆทั้งสามคน อีฟนั้นเป็นคนที่เข้ากับเขาได้ดีที่สุด เธอเป็นคนที่มีสปิริตแรงกล้า ช่างพูดช่างเจรจา และเป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นมากที่สุดคนหนึ่งเท่าที่เคยเจอมาตลอดทั้งชีวิต สตีฟ จ็อบส์กล่าว หนังสือสตีฟ จ็อบส์ที่เขียนโดยนายวอลเตอร์ ไอซักสัน ระบุไว้ว่าสตีฟเคยพูดแนวติดตลกถึงลูกสาวคนนี้ว่า เธออาจขึ้นแท่นเป็นผู้บริหารบริษัท Apple ในอนาคต หรืออาจเป็นประธานาธิบดีหญิงคนแรกเลยก็ได้ เพราะอีฟเป็นคนที่มีของ และเป็นคนที่มีความสามารถกว่าเด็กคนอื่นๆ ที่เขาเคยเจอมาทั้งชีวิต อีฟ จ็อบส์ยังหลงรักกีฬาแข่งม้าเป็นชีวิตจิตใจ ขณะที่คุณแม่ของเธออย่างรอเลนครับทุ่มซื้อสนามม้า มูลค่ากว่า สิบห้า ล้านดอลลาร์ หรือราวๆประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท ไว้ให้ลูกสาวไว้ไปขี่ม้าเล่นกับเพื่อนๆ หนึ่งในนั้นก็คือเจนนิเฟอร์เกต ลูกสาวของเจ้าพ่อไอทีอีกคนหนึ่งของบิลเกตนั่นเอง หลังจากนั้นเธอก็ได้เริ่มเข้าสู่วงการนางแบบอย่างเต็มตัว ด้วยการเป็นแบบให้กับเครื่องสำอางกรอสิบหรือกอสซิเออร์ อย่างไรก็ตามนะครับ หลังสตีฟ จ็อบส์เสียชีวิตในปี สองพันสิบเอ็ด สมบัติส่วนใหญ่ก็ได้ตกเป็นของลูกสาวคนโตอย่างเอริน และภรรยาลอเรนซ์ ซึ่งเธอได้ออกมาประกาศตั้งแต่ต้นปีแล้วว่า เธอไม่มีแผนที่จะยกสมบัติให้ลูกๆของเธอ แต่จะนำเงินไปช่วยเหลือสังคมแทน ลอเรนซ์ได้ครอบครองทรัพย์สินมูลค่ากว่า สามสิบห้าจุดสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท แต่ในหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงต่างประเทศนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ ก